ใครที่อยากจะดู stream เกม FIFA Online 4 หรืออื่นๆ ก็สามารถดูได้ที่Facebook Fanpage ของผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่ใต้ description ข้างล่างนะครับผม กำหนดการวันเวลาที่จะ stream เดี๋ยวจะบอกไว้ล่วงหน้าที่ Facebook Fanpage นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันนะ
สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำและก็รีวิวนักเตะกันนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับสองที่น่าจับตามองของซีเรียนะคืออีกคนนึงอ่ะเขาเคยมีช่วง peak แล้วก็ peak มากๆเว้ย peak จนถึงขั้นที่แบบทีมใหญ่ๆสนใจในตัวเขามากๆนะแต่ว่านะฤดูกาลปัจจุบันก็ถือว่าฟอร์มก็อาจจะไม่ได้ peak เหมือนช่วงที่ peak แล้วนะครับแต่ว่าก็ยัง เป็นที่น่าสนใจอยู่นะสำหรับอันเดรเบลอตตินะครับผมแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นดาวซัลโวสูงสุดของกัลโช่ซีเรียนะฤดูกาลปัจจุบันเลยนะครับยิงกันถล่มทลายเลยทีเดียวเชียวนะก็คือ คิโลอิมโมบิเล่นั่นเองนะครับผมก็เป็นปี Best of Europe ทั้งคู่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเบลอตติกันนะครับผมก็สำหรับเบลอตติเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น striker ที่จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับผมเพราะว่ามีค่าพลังจบสกอร์ที่สูงถึง102มีค่าพลังการยิงที่สูงถึง101นั่นเองและมีหนำซ้ำนะครับสำหรับเบลอตติเนี่ยเขายังจะถนัดถึง2เท้านะก็ไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายเขาก็ถนัด5ทั้งสองข้างเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่ายิงได้ทุกรูปแบบเลยยิงได้ทุกบริบทเลยนะครับผมไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษนั่นเองยิงเต็มข้อก็ทำได้ดียิงปั่นก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับสำหรับเบลอตตินะก็จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของการหาช่องหรือการหาพื้นที่เบลอตติเนี่ยผมว่าเฉยๆครับผมไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนะครับและสำหรับเบลอตติเนี่ยเห็นค่าพลังความเร็วกับ speed ต้นอาจจะแค่90นะครับแต่ว่าจากการที่ได้ใช้ผมก็รู้สึกว่าเบลอตติมันก็พอที่จะมีความเร็วอยู่นะคือไอช็อตที่มันกระชากเมื่อได้โดนเดี่ยวกับกองหลังฝั่งตรงข้ามมันก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยครั้งนะก็ ถือว่าความเร็วไม่กลางๆครับไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าจนอืดอาดแน่นอนครับแล้วส่วนเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะแข็งแกร่งมากๆนะครับผมคือเบลอตติเนี่ยมีสรีระสูง181หนัก72นะคือมันอาจจะ ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเมื่อเราได้ดูค่าพลังหรือว่า stat คร่าวๆนะแต่จากการที่ได้ใช้ผมรู้สึกว่าเบลอตติมันแข็งแกร่งกว่าที่คิดนะครับเสียบอลค่อนข้างยากนะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยเบลอตติเนี่ยไว้ใจได้แบบไว้ใจได้อะคือยิงได้คมจริงๆครับแล้วแบบยิงได้ทุกบริบทเลยไม่ว่าจะยืนในตำแหน่งไหนเพราะด้วยความที่อย่างที่ผมบอกเลยนะจุดเด่นคือถนัด2เท้าครับแล้วก็จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบนะแต่ว่าจะโดดเด่นมากๆเลยก็คือการยิงนอกกรอบเขตโทษนั่นเอง ซึ่งมันก็จะไปสัมพันธ์กับพลังแฝง power header นะแล้วก็ outside foot shot cross นั่นเองนะครับก็จบสกอร์แล้วมีโอกาสติดไซก้อยมันจึงทำให้ช็อตที่เขาจบสกอร์มันจะมีแบบ ลูกเวอร์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็มี power header ก็แน่นอนนะว่าเรื่องลูกกลางอากาศก็เป็นจุดเด่นของเบลอตตินั่นเองนะครับ ซึ่งข้อเสียของเบลลอตตินี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของ skill move นะครับที่มีแค่ 3 ดาวเท่านั้นนะก็เป็นกองหน้าแบบคลาสสิกนะครับผมใช้ทักษะอะไรไม่ได้มากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการหาช่องหรือการหาพื้นที่ครับที่เบลลอตติอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ว่าพอมันจบสกอร์ได้ดีทุกรูปแบบแล้วผมว่ามันก็พอที่จะกลบข้อเสียตรงนี้ได้พอสมควรนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าใช้คนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ full อิตาลีนะก็เอามานำเสนอให้เห็นกันคร่าวๆนะครับผมถ้าเกิดนึกสไตล์ของเบลลอตติไม่ออกนะอยากให้นึกถึงแฮร์รี่เคนอ่ะคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าครับแต่ว่ามีความเร็วที่เหนือกว่าแน่นอนส่วนการหาช่องก็อาจจะสู้เคนไม่ได้นะครับแต่ว่าการจบสกอร์เนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ดีมากๆจริงๆครับผมไม่ต่างจากเคนเลยนะยิงได้ทุกบริบทถนัดทั้งสองเท้าด้วยครับผมยืนตรงไหนก็ยิงไปครับผมโดยเฉพาะการยิงไกลของแกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะสำหรับเบลลอตตินะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงคิโลอิโมเบเล่กันบ้างซึ่งคิโมอิโมเบเล่เนี่ยนอกจากที่จะเป็นดาวซันโวของกาโชซีเรียและเขายังจะเป็นดาวซันโวของ top 5ลีกยุโรปนะครับที่ คือก็ต้องพูดอะว่า ในลีกชั้นนำที่เรานิยมดูกันนะครับ <laughs> มันก็มีลีกอังกฤษ ลีกสเปนเยอรมันอิตาลีนะครับรวมไปถึงลีกฝรั่งเศสอันนี้คือ5ลีก ชื่อดังนะครับผมที่เขา นิยมหรือให้ความสนใจมากๆนะซึ่งอิโมเบเล่เรียกได้ว่าทั้ง5ลีกเนี้ยก็ถือว่าเป็นดาวซันโวสูงสุดเช่นกันนะครับก็เรียกได้ว่าตัวจริงเนี่ยคือโหดสัตว์ <laughs> คือโหดจัดเลยนะครับผมก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจในแง่ว่าเฮ้ยตัวจริงมึง <laughs> ประวัติโชคโชนขนาดนี้มึงเก่งขนาดนี้แล้วอ่ะในเกมมันจะขนาดไหนผมก็เลยสนใจมากนะผมก็เลยได้ซื้อมาลองใช้นะครับผมและก็หลังจากการที่ได้ใช้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะคือผมมองว่าเบลลอตติเนี่ยอาจจะใช้ยากเมื่อลุย ranking จริงๆนะครับแต่ว่าอิโมเบเล่ผมว่าเอ้ยมันใช้ได้เลยนะคือมันเก่งอ่ะเก่ง <laughs> เก่งเลยครับอิโมเบเล่เนี่ยเรียกได้ว่ามีความครบเครื่องในตำแหน่ง striker อย่างมากเลย ซึ่งจุดเด่นของอิโมเบเล่หลักๆเลยครับคือเร็วเร็วมากนะคือไม่ใช่แค่เร็วธรรมดาครับเร็วมากช็อตที่มันกระชากกองหลังฝั่งตรงข้ามมันมีให้เห็นเยอะจริงๆครับแล้วกองหลังฝั่งตรงข้ามก็มักจะตามไม่ทันนะแล้วอิโมเบเล่เนี่ยก็มีความแข็งแกร่งที่เรียกได้ว่าดีนะครับ physical เขาเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากแข็งแกร่งมีสรีระที่ดีด้วยนะสูง185หนัก85นะครับก็ช็อตลูกดื้อที่มีให้เห็นนะก็คือหลายๆครั้งเนี่ยอิโมเบเล่มักจะวิ่งและกระชาก กองหลังฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าบางกรณีเนี่ยกองหลังฝั่งตรงข้ามเมื่อถึงตัวก็ไม่ได้เบียดคิโลอิโมเบเล่ลงได้ง่ายๆแน่นอนนะครับซึ่งเรียกได้ว่าครบเครื่องนะสำหรับความเป็น striker ของพี่แกเขาเนี่ยแล้วเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยแกก็ทำได้ดีมากๆนะในบริเวณกรอบเขตโทษครับยิงได้คมทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นยิงเต็มข้อยิงปั่นนะครับทำได้ดีหมดเลยนะครับผมส่วนเรื่องการยิงนอกกรอบเขตโทษผมมองว่าอิโมเบเล่ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับก็คือยิงได้ถ้ามันเข้ามุมจังๆแต่ว่าถ้าเอาแกมายิงไกลอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าอิโมเบเล่อาจจะไม่ work นะครับ ซึ่งอิโมเบเล่เนี่ยนอกจากที่เขาจะจบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ดี มีความเร็วที่ เขาเรียกว่ามีความมีวูบมีลูกดื้อให้เห็นในหลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วก็มีความวูบวาบให้เห็นนะ คือช็อตแบบวิ่งชนกองหลังคนตรงข้ามก็มีให้เห็นบ้างช็อตแซะบอลอะไรเงี้ยมันดูแบบว่าเป็นกองหน้าระดับท็อปคนหนึ่งอะที่เอ้ย มันเก่งจริง ๆ นะครับ แล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งอิโมเบเล่ก็ทำได้ดีเช่นกัน และเรื่องลูกกลางอากาศก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของอิโมเบเล่หนึ่งอย่างนะซึ่งมันก็เข้ากับ meta ของเกมนี้ด้วยซ้ำนะครับแล้วอิโมเบเล่เนี่ยก็ยังจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ อยากจะมาบอกเลยนะครับก็คือเรื่องของการหาช่องหรือการหาพื้นที่นั่นเองนะก็มีค่าพลังยืนตำแหน่งที่สูงถึง 104 นั่นเองจึงทำให้การหาช่องของคิโลอิโมเบเล่เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับผมมักจะยืนได้ถูกที่ถูกเวลาเสมอเลยนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีข้อเสียให้พูดถึงกันเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากจุดเด่นของอิโมเบเล่เนี่ยมักจะยิงได้ดีมากๆในกรอบเขตโทษนะเพราะฉะนั้นต่อให้เท้าซ้ายเขาอาจจะมี weak foot 4นะครับแต่ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายเขาก็ทำได้ดีหมดนะเรื่องการยิงในกรอบเขตโทษเนี่ยคมจริงๆนะครับสำหรับอิโมเบเล่แล้วก็หาช่องได้เท่มากๆมีความเร็วที่ดีแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับก็ครบเครื่องมงบอลก็ทำได้ดีอีก ก็หนึ่งถือว่าเป็นในหนึ่งในกองหน้าที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับคนที่ full อิตาลีนะแล้วก็ full ดอร์ทมุนด์น่าจะ อิโมเบเล่ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน striker หนึ่งในกองหน้าที่น่าสนใจนะครับก็อยากจะเอามานำเสนอนะคือเก่งมากครับเก่งจริงๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะนะครับผมนะก็ ทั้งอันเดรเบลอตตินะครับแล้วก็คิโลอิโมเบเล่ปี Best of Europe ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับก็ก่อนจะไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็มี stream ใน Facebook Fanpage ด้วยนะอยู่ใต้ล่าง Description นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะแล้วก็ มีอะไรสงสัยก็สามารถ ทิ้งคำถามไว้ได้ที่ YouTube Comment นะครับหรือว่าอาจจะไปสอบถามผมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับผมก็จะพยายามตอบนะถ้าเกิดผมว่างประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมเพราะว่าก็คงไม่มีอะไรแล้วนะและลูกนี้ก็เป็นลูกสุดท้ายแล้วสำหรับไฮไลท์ที่ผมได้ตัดมาจากการลุย ranking 1-1 นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม